มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภูเก็ตปิดเมือง ห้ามเข้าออก ทั้งทางบกและทางน้ำ โควิดเริ่มเอาไม่อยู่ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า ประกาศจังหวัดภูเก็ตฉบับที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องปิดช่องทางเข้าออกจังหวัดภูเก็ต ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต ได้ออกมาตรการในการเฝ้าระวังและยับยั้งการแพร่ระบาดจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่องแล้วนั้น ในปัจจุบันสถานการณ์การติดเชื้อและการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็ยังไม่มีแนวโน้มลดลง เพื่อเป็นการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินให้ยุติลงโดยเร็ว และไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงมากไปกว่านี้ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และข้อกำหนดตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่หนึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในฐานะผู้กำกับการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อในคราวประชุม ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกสาม จึงกำหนดปิดช่องทางเข้าออก พื้นที่จังหวัดภูเก็ต ยกเว้นช่องทางเดินอากาศตั้งแต่เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น ของวันที่ สามสิบ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ดังนี้ หนึ่ง ปิดช่องทางบก ด่านตรวจจังหวัดภูเก็ต ท่าชัดชัย โดยห้ามยานพาหนะทุกชนิด และบุคคลเข้าออกยกเว้น ยานพาหนะสำหรับการขนส่งสินค้า เครื่องอุปโภคและบริโภค แก๊สหุงต้ม น้ำมันเชื้อเพลิง วัสดุก่อสร้าง เครื่องมือแพทย์ ยานพาหนะกู้ชีพกู้ภัย รถพยาบาล รถฉุกเฉิน ทางการแพทย์ รถที่ใช้สำหรับภารกิจของทางราชการ รถขนส่งพัสดุและสิ่งพิมพ์ ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับอนุญาตยกเว้นหรือว่าผ่อนผัน ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อโดยเคร่งครัด สอง ปิดช่องทางน้ำ สองจุดหนึ่ง ช่องทางเข้าออกทางน้ำระหว่างประเทศ โดยห้ามเรือทุกชนิดและบุคคลเข้าออกยกเว้นเรือบรรทุกสินค้า ขนส่งสินค้าตามความจำเป็น เมื่อเสร็จภารกิจแล้วให้กลับออกไปโดยเร็ว โดยไม่อนุญาตให้ลูกเรือ หรือว่าคนประจำเรือลงจากเรือโดยเด็ดขาดค่ะ สองจุดสอง ช่องทางเข้าออกทางน้ำระหว่างจังหวัด โดยห้ามเรือทุกชนิดและบุคคลเข้าออกยกเว้น เรือสำหรับการขนส่งเครื่องอุปโภคและก็บริโภค วัสดุก่อสร้าง เรือกู้ชีพและขนส่งเครื่องมือแพทย์ เรือพยาบาล เรือฉุกเฉินทางการแพทย์ เรือที่ใช้สำหรับภารกิจของทางราชการ ทางนี้ผู้ควบคุมเรือและเจ้าหน้าที่ประจำเรือ ซึ่งจำเป็นต้องลงจากเรือต้องผ่านกระบวนการการคัดกรองตามมาตรการป้องกันโรคติดต่อ ที่ทางราชการได้กำหนดเอาไว้ค่ะ ทางนี้การถือปฏิบัติตามข้อหนึ่งและข้อสอง ไม่รวมถึงบุคคล ซึ่งได้รับการยกเว้นหรือว่าผ่อนผันดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เป็นกรณีหรือว่ามีผู้เหตุยกเว้น ตามที่นายกรัฐมนตรีหรือว่าหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินกำหนด หรืออนุญาตตามความจำเป็น โดยอาจกำหนดเงื่อนไขหรือว่าเงื่อนเวลาที่ได้ สอง เป็นบุคคลในคณะทูต คณะกงสุล องค์การระหว่างประเทศหรือว่าผู้แทนรัฐบาล ที่มาปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหรือว่าหน่วยงานของประเทศอื่น ตามที่กระทรวงการต่างประเทศหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอนุญาตตามความจำเป็น ตลอดจนบุคคลในครอบครัวบุคคลดังกล่าว โดยติดต่อกระทรวงการต่างประเทศออกหนังสือรับรองว่าเป็นบุคคลที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร โดยแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องค่ะ บุคคลซึ่งได้รับการยกเว้นหรือว่าผ่อนผันตามข้อหนึ่งข้อสอง ต้องมีใบรับรองแพทย์ที่ยืนยันว่ามีสุขภาพเหมาะสมต่อการเดินทาง ซึ่งได้รับการตรวจรับรองหรือว่าออกให้ในระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ และเมื่อเข้าไปในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตแล้วต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค ตามที่ราชการกำหนดโดยเคร่งครัด และเจ้าหน้าที่ประจำด่านมีอำนาจปฏิเสธไม่ให้ผู้ไม่มีสัญชาติไทยที่ตรวจพบ หรือว่าต้องสงสัยติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่ยินยอมให้ตรวจเดินทางเข้าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้ค่ะ ทั้งนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกว่าจะมีประกาศเป็นอย่างอื่นประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ